สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันในเรื่องการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยคุณ Kru Kwan สุดาโยมหุย โรงเรียนเมืองวาปีปทุม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 นะคะ มาตรฐานการเรียนรู้จะอยู่ที่ว 4.2 เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณ ในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริง อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงานและการแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทันและมีจริยธรรม ตัวชี้วัดนะคะจะอยู่ที่ป 3/3 คือการใช้งานอินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตและการใช้งานเบราว์เซอร์ 2. ใช้คำค้นได้อย่างเหมาะสมเพื่อค้นหาข้อมูลตามที่ต้องการ อินเทอร์เน็ตนะคะมาจากคำว่า Interconnection Network เป็นระบบเครือข่ายขนาดใหญ่ที่สุด เชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ต่างๆของทั่วโลกเข้าด้วยกัน เปรียบเสมือนเครือข่ายใยแมงมุม และเป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่ที่มีข้อมูลมากมาย ซึ่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ตจะอยู่ในรูปแบบของตัวอักษร ภาพ เสียง และภาพเคลื่อนไหว การสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั้น เราสามารถทำได้โดยการใช้บริการจากเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูล โดยเว็บไซต์จะแสดงข้อมูลในรูปแบบของดิจิทัล ที่มีการเชื่อมโยงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันไว้หลาย ๆ หน้า ซึ่งสามารถเข้าถึงโดยการใช้โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งหน้าตาของเว็บเบราว์เซอร์อย่างเช่น Firefox Microsoft Edge Google Chrome และก็ Safari ซึ่งจะอยู่ในแอปพลิเคชันนะคะ การสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตจะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบ ดังนี้นะคะ ก็คือการสืบค้นแบบ Index Directory เป็นการสืบค้นข้อมูลจากหัวข้อต่างๆ ที่มีการจัดหมวดหมู่ไว้แล้ว 2. การสืบค้นแบบ Search Engine เป็นการสืบค้นข้อมูล โดยการใช้บริการทางอินเทอร์เน็ต มีการระบุคีย์เวิร์ดเพื่อมีการสืบค้นข้อมูลตามที่เราต้องการนะคะ เว็บเบราว์เซอร์หน้าตานะคะ หน้าตาของเว็บเบราว์เซอร์ก็จะเป็น Safari Opera Google Chrome Firefox แล้วก็ Microsoft Edge นะคะ เราลองมายกตัวอย่างเว็บเบราว์เซอร์ที่เรานิยมใช้อย่างเช่นของ Google Chrome ส่วนประกอบของเว็บเบราว์เซอร์นั้นจะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ หมายเลข1คือ Title Bar คือแถบชื่อ แสดงชื่อเว็บที่เรากำลังใช้งานอยู่ หมายเลข2คือ menu bar หรือว่าแถบเครื่องมือที่แสดงเมนูคำสั่งต่างๆ ก็จะมี forward back refresh แล้วก็ ปุ่ม home แบบนี้เป็นต้นนะคะ หมายเลข3คือ address bar คือแถบที่อยู่ทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งเป็นตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งของ URL ที่เราต้องการค้นหาอย่างของภาพของเสียง เราสามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ หมายเลข4คือแถบ Bookmark คือหน้าเว็บโปรดของเรานะคะ แล้วก็หมายเลข5ก็คือ app icon ซึ่งจะเป็นแอปที่ได้ติดตั้งจาก Chrome ส่วนหมายเลข6ก็คือช่องค้นหาตรงนี้แหละค่ะ ที่เราสามารถพิมพ์คำที่เราต้องการค้นหาลงไปได้เลย หมายเลข7ก็คือประวัติการเข้าชมนะคะ ประวัติของเว็บไซต์ที่เราเข้าชมบ่อยครั้ง ในการค้นหาจากเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆ เราก็จะใช้โปรแกรมในการค้นหาหรือที่เรียกว่า Search Engine นะคะ ซึ่งที่นิยมเป็นที่นิยมกันมากนั่นก็คือ Google นะคะ แล้วก็ Bing แล้วก็ DuckDuckGo ขั้นตอนในการสืบค้นข้อมูลนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราก็พิมพ์เว็บไซต์ที่เราต้องการใช้บริการในการสืบค้นก็คือ www.google.com นะคะ โดยพิมพ์ลงไปในช่องที่อยู่ของเว็บ ต่อไปหมายเลข2ก็คือการพิมพ์คำที่เราต้องการที่จะค้นหาข้อมูลอย่างเช่นคำว่าขนมไทย แล้วเราก็คลิกเลือกตรงที่คำว่าค้นหาด้วย Google หมายเลข3เมื่อเราคลิกค้นหาด้วย Google มันก็จะขึ้นข้อมูลหน้าตาของเว็บไซต์ต่างๆที่ได้รวบรวมคำว่าขนมไทยไว้นะคะ คีย์เวิร์ดหรือคำสำคัญที่ใช้ในการค้นหา เราจะต้องใช้คำที่ตรงประเด็นกระชับ จะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วและตรงตามที่เราต้องการ เพื่อค้นหาข้อมูลต่างๆในเว็บไซต์ เช่น ชื่อเรื่อง หัวข้อ หัวเรื่อง เป็นต้นนะคะ อันนี้เราต้องการค้นคำว่าขนมไทย เราก็พิมพ์คำว่าขนมไทยลงไปเลย หรือถ้าเราต้องการ ความหมายว่ามันคืออะไร เราก็อาจจะใช้คำว่าคือ หรือหมายถึง เราพิมพ์ต่อจากคำว่าขนมไทยได้นะคะ ต่อไปเมื่อเราค้นหาเรียบร้อยแล้ว ส่วนประกอบของผลการค้นหาจะมีหน้าตาอย่างไรนะคะ เรายกตัวอย่างคำว่าขนมไทยไว้เนาะ ดังนั้นมันก็จะปรากฏหน้าตาของการค้นหาเป็นดังรูปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบของมันเลย หมายเลข1นั่นก็คือช่องที่เราใช้ค้นหา หมายเลข2ก็คือตัวเลือกของการค้นหาอาจจะเป็นค้นหารูปวิดีโอ แมปข่าวสารพวกนี้เป็นต้นนะคะ หมายเลข3ก็คือผลของการค้นหาก็จะขึ้นปรากฏมาทั้งเว็บไซต์ทั้งวิดีโอต่างๆมากมายเลย ต่อไปนะคะ หมายเลข4ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง ก็คือจะขึ้นคำว่าการค้นหาที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่คำว่าขนมไทย อาจจะมีคำอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับขนมไทยปรากฏขึ้นนะคะ หมายเลข 5 ก็คือผลการค้นหาเพิ่มเติม ซึ่ง Search Engine เขาจะรวบรวมเว็บไซต์ต่างๆไว้มากมายเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นผลของการค้นหาเพิ่มเติม เราสามารถคลิกเลือกหน้าต่างๆได้ตามที่เราต้องการที่จะใช้ข้อมูลนะคะ ไปดูนะคะว่าวันนี้จะยกตัวอย่างเทคนิคการค้นหาขั้นสูงก็คือ ถ้าเรามีการใช้เครื่องหมายลบต่อท้ายกับคำที่เราต้องการค้นหา มันจะปรากฏอะไรขึ้น ก็จะปรากฏก็คือ สมมติว่าเราใช้คำว่าขนมไทย ขีดขนมสอดไส้ ดังนั้นเว็บไซต์ต่างๆที่เราขึ้นจากการค้นหา ก็จะไม่ปรากฏคำว่าขนมสอดไส้อยู่ ดังนั้นการใช้เครื่องหมายลบก็หมายถึงก็คือคำที่เราไม่ต้องการให้ปรากฏอยู่ในผลลัพธ์ของการค้นหานั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถที่จะไปลองใช้เทคนิคนี้ในการค้นหาดูได้นะคะ
ต่อไปค่ะ เรามาดูเทคนิคการค้นหาขั้นสูง โดยการต้องการที่จะค้นเป็นไฟล์ Document หรือไฟล์ PDF นะคะ อย่างเช่นดังรูปภาพ ถ้าเราค้นเป็นไฟล์ Document กับไฟล์ PDF ก็จะขึ้นสกุลตามไฟล์ที่เรากำหนดไว้นะคะ เทคนิคการค้นหาแบบพิเศษ แบบแปลภาษา ระบบแนะนำคำค้น คำนวณอัตราแลกเปลี่ยนเงิน แปลงอุณหภูมิ พยากรณ์อากาศ และคำนวณตัวเลขนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเทคนิคการแปลงอุณหภูมินะคะ ดังวิดีโอที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้เลยค่ะ เราก็มาที่หน้าเว็บไซต์ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำค้นตามที่เราต้องการ เราต้องการบอกว่า 32 องศาเซลเซียสเท่ากับกี่องศาฟาเรนไฮต์ ระบบก็จะขึ้นมาได้ทันทีนะคะก็คือ 89.6 องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ